อ๋อสวัสดีครับท่านผู้ชมู
สวัสดีค่ะคุณภ ตอนนี้คุณภูอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่น่านออร์แกนิกฟาร์มนะครับอยู่ในโรง
<laughs>
เพาะนะครับโรงเพาะของคุณเกต
อือฮะ <laughs>
มีชื่อไหมคุณเกตโรงเพาะอันนี้
นั่นน่ะสิ เดี๋ยวต้องไปตั้งชื่อแล้วล่ะเนอะ วันนี้คุณภูจะพามาดูอะไรคะ
วันนี้จะพามาดู
เลื่อนมาละเลื่อนมาละอื่นอยู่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 
จะบรรยายยาก
ทุกคนค่ะ วันนี้เกรซจะพามาดูพริกหวานสีนะคะ ซึ่งตอนนี้โตอลังการมากโตจนเมื่อกี้น้องๆบอกว่าบอสโตจนแบบมันเขี้ยวอยากจะบิดมาแล้ว อย่าเพิ่งใจเย็นมันยังไม่แก่ นี่คือยังไม่แก่นะ เมื่อคืนเกรซไปหาข้อมูลดูเรื่องเมนูคุณภูต้องเอามือเทียบจะได้รู้ว่ามันใหญ่ขนาดไหน หันหน้ามาทางนี้สิคะ เนี่ย
นี่บอก
นะ
ฝ่ามือบอสคู
เนี่ยเอาไปอุ้มเขาสิ เนี่ยถ้าอุ้มมือเกรซเห็นไหมคะ
เอาหลุดปั๊บเดี๋ยวกลัวมันหลุดไง
โอ้ เต็มมือไม่ดูก้านสิก้านเขาใหญ่
มันแข็งแรงมาก แข็งแรงมาก
เนี่ยคุณภูลองเทียบ มือคุณภูดิ
เทียบนี้มันจะเห็น
เนี่ยค่ะ ใหญ่โตมโหฬารจริงๆ ใหญ่จนชนิดที่แบบว่า
อืม
<laughs> น้องบอกอยากรู้ว่า
นี่ที่มาฝั่งนี้สิมาฝั่งนี้
ขยับไปก่อนบอสเกสออกไม่ได้ <laughs> นี่สตรอเบอรี่ก็โอ้โหออกดอกออกลูก
อืม
ใช่มันต้องมุมนี้
ถ้าอย่างนี้อ่ะจะเห็น่
นี ดูฝ่ามือคุณภู ทุกคนแล้วดูสิคะ ดูความใหญ่อลังการ เกรซเตรียมเมนูไว้สำหรับน้องเรียบร้อยแล้วนะคะ มีหลากหลายเมนูมาก คือมันใหญ่ ต้องมือเกรซ เกรซเป็นผู้หญิงที่มือใหญ่นะ ค่อนข้างมือใหญ่ แล้วดูลูกน้องสิ โอ้โห เธอจะโตไปไหน
โอ้โห
มะเขือเทศ
ครับออกแล้ว
ตรงนั้นก็ช่อหนึ่งเห็นไหมคะ ช่อนี้
อืม
ยังไม่ได้แต่งกิ่งแต่งใบเลยค่ะทุกคนค่ะ
ครับต้องแต่งแล้วแหละ
ยุ่งนิดนึง
มันจะต้องแต่งกิ่งมะเขือเทศ
แล้วเมื่อคืนที่เกรซขึ้นบ้านช้านิดนึงทุกคนค่ะ เห็นสตรอเบอรี่โล่งขึ้นไหมคะ เมื่อวานมาเกรซ ตอนที่เกรซมาถึงที่ถ่ายรีวิวเนาะ ยังแบบแน่นๆอยู่ คือช่วงนี้พอเขาเริ่มติดดอกอย่างนี้นะคะ สิ่งสำคัญคุณจะต้องกำจัดวัชพืชในถุง และก็เด็ดใบนะคะ เด็ดใบที่เป็นใบแก่ออกแล้วให้เหลืออยู่ประมาณต้นหนึ่งไม่เกิน 5-7 ใบเท่านั้น เพื่ออะไรคะ เพื่อให้
ใช้คำว่าแต่งใบ
แต่งใบต้องแต่งด้วยเหรอคะ แต่งใบค่ะ
พอไปเด็ดเดี๋ยวคุณผู้ชมก็คิดว่าอ๋อเอามือเด็ด
เนี่ยเห็นไหมน้องก็แอบออกใช่ต้องใช้กรรไกรนะคะ
อ๋อ
และที่สำคัญกรรไกรต้องพ่นแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อก่อนนะ
อ่า
ไม่งั้นเดี๋ยวน้องก็จะช้ำเนาะ แล้วก็น้องอาจจะติดเชื้อได้ ที่สำคัญเห็นไหมคะ พอเกรซเอาใบออกเนี่ย แสงอะค่ะ เขาจะลงไปที่ ตัวก้านแล้วก็ลงไปที่ตัวดอก เริ่มได้รับแสงเมื่อวานคือมองไม่เห็นดอกเลย แต่วันนี้ดูช่อดอกสิคะ เนี่ย อันนี้เด็ดไปกินแล้วเนาะ อันนี้เด็ดไปกินแล้ว อันนี้ไม่ขึ้น แล้วก็จริงๆต้องใช้กรรไกร แต่เกรซขอนิดนึงอย่างนี้แล้วกันเนาะ อ่ะ โอเคค่ะ มีความสุขกับการชื่นชมผักและผลไม้กันไปแล้ว วันนี้น้องกี้เอาผักบุ้งไป <laughs> เกรซปลูกผักบุ้งในกระถางน้ำ <laughs> ดูดิ แล้ววันนี้จะเอาไปผัดกันนะคะ โอเค คุณภูไปทำงานกันเถอะบ๊ายบายทุกคนกัน
ครับทำงานครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย จะไปทำอะไรอะ หันมาทางนี้
จะไปดูองุ่นน้ององุ่น
จะดูองุ่น อ๋อ องุ่น องุ่น โอเค ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นใบสตรอเบอรี่นะคะ ที่เกรซเก็บมาเมื่อวานก็คือตัดกิ่งแล้วแต่งทรงกิ่งแล้วก็พวกใบพริก วันนี้ไม่ได้ไปทำเมนู ไข่เจียวนะ เกรซก็จะมาตากไว้อย่างนี้ค่ะ ข้างล่างก็จะเห็นไหมคะ แห้งแล้ว เราก็จะปล่อยให้เขาแห้ง แล้วพอถึงเวลาเราก็เอาไปผสมทำเป็นดินปลูกได้อีกนะคะ เพราะว่าใบพวกนี้ก็มีแร่ธาตุอยู่แล้ว จริงๆเขาก็ยังไม่ได้แบบว่า ไม่ได้เอาง่ายๆพันใบเขาไม่ได้ติดโรค ถ้าใบติดโรคใช้ไม่ได้นะคะ อันนี้คือเป็นใบที่สมบูรณ์ แต่เกรซตัดออกเฉยๆเพื่อให้เขาได้มีสารอาหารไปเลี้ยงต้นเลี้ยงดอกเลี้ยงลูกนะคะ เพราะฉะนั้นเก็บตากแห้งแล้วเอาไปทำเป็นดินปลูกได้นะคะ เป็นเรื่องของอินทรีย์วัตถุนะคะ